สวัสดีครับ วันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผมพร้อมกับชุดแท้งน้ำหอสูงนะครับผมขนาดความสูงที่ สี่ เมตร รองรับฝังที่ขนาด สามพัน ลิตรนะครับหนึ่งถังนะครับผมเส้นนี้หลังคาก็จะเป็นชุดโซลาร์เซลล์เลยนะครับผมขนาด สี่ แผงนะครับผมเส้นนี้ โครงสร้างแข็งแรงนะครับผมเป็นเหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดเลยนะครับตัวเสาตัวข้างล่างฐานรากเราก็จะวางเพลทให้เรียบร้อยนะครับผมทางเราวางเพลท สมบูรณ์นะครับผมตัวนี้นะครับ ป้องกันสนิมชัวร์นะครับผมน้ำไม่ขังนะครับ งานคุณภาพเราจะไม่ได้ฝังปูนเข้าไปในในพื้นคอนกรีตแล้วนะครับผมเราต้องการให้งานออกมาได้ดีแล้วก็มีคุณภาพนะครับผมตัวโครงสร้างนะครับเป็นเหล็กเดินท่อให้เรียบร้อยนะครับท่อน้ำขึ้นท่อน้ำลงทำให้เรียบร้อยเลยนะครับตอนนี้ ดูรายละเอียดงานแต่ละส่วนนะครับผมทำให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับตัวถังขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับ สวยงามเลยครับผม นี่ ครับผมรองรับแข็งแรงมาตรฐานเลยนะครับ งาน ของเรานะครับผม นี่ ตัวโครงสร้างฐานรากนะครับ เก็บงานให้ละเอียดนะครับรอยสูงพื้นนะครับพื้นขัดมันสวยงามเรียบร้อย นะครับ งานของเรานะครับค้าก็จะ ใช้สำหรับเส้นนี้เป็นเซตของโคกหนองนานะครับผมตอนนี้โคกหนองนาทั้งหมดเลยนะครับส่วนนี้ ของลูกค้านะครับ ปลูกทั้งหมดลูกค้าก็จะลดต้นมะพร้าวตอนนี้เขาลงมะพร้าวแล้วนะครับผม เส้นนี้ก็ปลูกมะพร้าวทั้งหมดแหละนะครับ อันนี้ก็เป็นหลุมที่เขากำลังจะ เตรียมลงต้นมะพร้าวนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ ใช้โซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้แทงน้ำดูดขึ้นนะครับ ดูดขึ้นแล้วก็ปล่อยเข้าหาต้นไม้เลย นะครับ สวยงามแข็งแรงมาตรฐานนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ติดตั้งแท้งน้ำก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ ผมโคราชโซลาร์เซลล์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์ขอบคุณครับ